สวัสดี
สวัสดีครับ ผมน้องเพนครับ
พี่ติ๊กค่ะ
วันนี้พบกับพวกเราช่องศรีสังวาลย์สร้างสื่อคริส EP ที่ 2 วันนี้ทางชมรม e-sport ของโรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่น ได้จัดกิจกรรมการแข่งขัน e-sport เกม Arena of Valor ภายในโรงเรียน จะเป็นยังไงรับชมได้เลยครับ
การชุมนุม e-sport ของเรานะคะ ได้จัดการแข่งขันขึ้นเพื่อให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้รับทั้งความรู้และความสนุก โดยแข่งตามกฎกติกาสากล แล้วยังปลูกฝังน้ำใจนักกีฬาอีกด้วยค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอนี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe ให้กับช่องศรีสังวาลย์สร้างสื่อ